อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิวะศศอลาตุวะสสลามุอะลานบีนามุฮัมมัด อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับขอต้อนรับ ผู้ติดตาม Meem อิสลามสำหรับเยาวชนทุกท่านนะครับในทุกๆช่องทางที่ทาง Meem ได้เผยแผ่ออกไปนะครับ วันนี้เราก็มาติดตามในซีรีส์ การหย่าร้างแบบอิสลามนะครับการหย่าร้างตามหลักการของอิสลามเนี่ยเป็นอะไรอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของการหย่าร้างอีกชนิดหนึ่งนะ นั่นก็คืออัตตอลากุนบาอินการหย่าร้างที่ไม่สามารถที่จะกลับไปคืนดีกันได้แล้ว ใน อี พี ก่อนๆเนี่ยเราได้รู้เรื่องราวของการหย่าร้างที่ อนุญาตให้กลับไปคืนดีกันได้ใช่ไหมครับ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นคืนดีในช่วงที่อยู่ในอิดดะห์นะก็สามารถที่จะกลับไปคืนดีได้เลย แต่ถ้าหมดอิดดะห์แล้วครบอิดดะห์แล้วเนี่ยอยากจะกลับไปคืนดีก็ต้องนิกาใหม่แล้วก็ ทำการจ่ายมะฮัรใหม่ ทีนี้การตอลากแบบบาอินคือตอลากที่ไม่สามารถกลับไปคืนดีกันได้แล้ว นะ ก็คือการหย่าในครั้งที่สาม การหย่าครั้งแรกครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเนี่ยยังคืนดีกันได้นะ แต่หย่าครั้งที่สามเนี่ยคืนดีไม่ได้แล้วเนี่ยอัลลอฮ์ให้โอกาส อ่า อัลลอฮ์ให้โอกาสนะสำหรับสามีกับภรรยาที่หย่ากัน ครั้งแรกอ่า อยู่ในอิดดะห์สามกุรุหมดประจำเดือนสามครั้งอ่าครั้งที่สอง อีกหมดประจำเดือนอีกสามครั้งนะ แล้วอัลลอฮ์ยังให้โอกาสว่าและครั้งที่สามเนี่ยพอหย่าครบสองครั้งแล้วเนี่ยครั้งที่สามเนี่ยต้องคิดหนักแล้ว นะ เพราะกลับไปคืนดีกันไม่ได้แล้วนะบางคนแหม หย่า โอ้โหทะเลาะทะเลาะกันหย่าครบสามครั้งแล้วเนี่ยอยากกลับไปคืนดีทำไง นะ นะ การการกลับไปคืนดีของคนที่หย่าครบสามตอลากแล้วเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขเดียวนั่นก็คือ ผู้หญิงจะต้องไปนิกากับผู้ชายคนอื่นก่อน หลังจากนั้นเมื่อนางหย่ากับผู้ชายคนนี้แล้วเนี่ย สามีคนเดิมที่หย่าไป สามตอลากเนี่ย นะครับ จึงจะสามารถนิกาใหม่ได้ และนิกาก็คือต้องนิกาใหม่จ่ายมะฮัรใหม่ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เรามาดู นะครับ บางครั้งเราเคยเห็นไหม หย่าสามครั้งแล้วอุ้ยอยากคืนดีทำไงอ่ะ เขาก็เลยมีการกระทำแบบ เจ๊กตาบอด หรือว่าจินอบูตอนะคืออะไร ไปจ้าง ว่าจ้างผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยไปแต่งงานฉันเนี่ยเพิ่งหย่ากับผู้หญิงคนนี้มาเนี่ย ไปนิกากับผู้หญิงคนนี้หน่อย แล้วก็หย่านะ เพื่อฉันเนี่ยจะได้ไปนิกะ ไปคืนดีได้ อันนี้เป็นการล้อเล่นกับบทบัญญัติของศาสนาถือว่าเป็นบาปอย่างมหันต์ นะครับ ดังนั้นถ้าหากใครจะหย่าเนี่ยจำเป็นนะจะต้องคิดให้ดีๆนะ เพราะถ้าหย่าครบสามครั้งแล้วเนี่ยอันเนี้ยคืนดีกันไม่ได้แล้วนะต้องมีเงื่อนไขนู่นนี่ยุ่งยากอยู่ดีๆนึกจะกลับไปคืนดีกันเอาก็ไม่ได้แล้ว นะครับ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้ในกรณีที่หย่าครั้งที่หนึ่งแล้วหย่าครั้งที่สองแล้วและหย่าครั้งที่สามแล้ว และอีกกรณีหนึ่งนะครับผู้ชายที่หย่าผู้หญิง ครั้งที่หนึ่งแล้ว หลังจากนั้นคืนดีและมาหย่าครั้งที่สอง นะแต่หย่าครั้งที่สองผู้หญิง ผู้ชายไม่ได้กลับไปคืนดีกับผู้หญิง ผู้หญิงไปนิกาใหม่ ผู้หญิงไปนิกาใหม่และ หย่ากับผู้ชายคนใหม่ หย่ากับสามีคนใหม่ และผู้ชายคนเดิมสามีคนเดิมกลับไปนิกาใหม่ การหย่าในครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองยังคงอยู่นะ ถ้าแต่งงานรอบสองนี้และไปหย่าอีกครั้งหนึ่งนั่นคือการหย่าครั้งที่สาม ดังนั้นการที่จะหย่าเนี่ย ต้องคิดให้ดีคิดให้รอบคอบ ทีนี้มาอีกประเด็นหนึ่งหย่าครั้งเดียว สามตอลาก หรือหย่าสามครั้งใน ครั้งเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นการพูดว่าฉันหย่าเธอสามตอลาก นะหรือว่า ฉันหย่าเธอฉันหย่าเธอฉันหย่าเธอในครั้งเดียว นะอันนี้บรรดานักวิชาการมีความเห็นที่ขัดแย้งกันนะ ว่าการหย่าออกมาครั้งเดียวสามตอลากเลยเนี่ยโดยการพูดออกมาทีเดียวเนี่ย นะ มันคือยังไงท่านอิบนุฮัซมินท่านให้ความเห็นว่าการตอลากที่เป็นบาเอ็นนั้นก็คือการหย่าที่ครบสามครั้งนะหรือการหย่าก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์กัน ในกรณีอื่นเนี่ยไม่เกี่ยว นะ เขาได้กล่าวเพิ่มเติมว่าเราไม่เคยพบเลยใน ศาสนาอิสลามจากอัลลอฮ์จากรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ ที่เป็นตอลักบาเอ็นไม่ใช่เรื่องของตอลักรอญอีนอกจากตอลักสามตอลัก หรือกับภรรยาที่เขายังไม่เคยร่วมหลับนอนด้วยกัน อันนี้ตอลักทีนี้ตอลักมันก็จะมีตอลักบาเอ็นมันจะมีสองอย่างก็คือบาเอ็นเล็กกับบาเอ็นใหญ่ ตอลักบาเอ็นเล็กนะ แบ่งออกเป็นสองอ่าตอลักบาเอ็นเล็กนั่นก็คือการหย่า ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยานั้นขาดลงเพียงแค่พูดออกมา และเมื่อปรากฏว่าความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาต้องขาดลงแล้วเนี่ยผู้หญิงที่ถูกหย่าก็กลายเป็นคนอื่นสำหรับสามีคนเดิม ดังนั้นจึงไม่อนุญาตที่จะให้หาความสุขกับนาง และคนหนึ่งก็จะไม่รับมรดกของอีกคนหนึ่งเมื่อได้เสียชีวิตไปก่อนที่จะหมดอิดดะห์ หรือหลังจากหมดอิดดะห์แล้วแต่เรื่องว่า แต่ในกรณีนี้บางครั้งสามีหย่ากับภรรยาแต่ในตอนแต่งเนี่ย นะได้ตกลงกันไว้ว่าจะเป็นมาฮัรแบบผ่อนจ่าย ในกรณีที่ตอลักบาเอ็นนะ วาญิบที่สามีจะต้องจ่ายมาฮัรให้ก่อนที่จะหมดอิดดะห์ คือตอลักรอญอีสามีวาญิบต้องจ่ายนัฟกะห์ นะ แต่ตอลักบาเอ็นตอลักที่ไม่อนุญาตที่จะให้กลับไปคืนดีกันได้เนี่ย สามีไม่ต้องจ่ายนัฟกะห์ แต่ถ้ามีมาฮัรที่ติดค้างกันอยู่จะต้องจ่ายมาฮัรก่อนที่นางจะหมดอิดดะห์ ทีนี้สำหรับคนที่เป็นสามีเนี่ยจะนำภรรยาที่ถูกหย่าแบบบายเอ็นเล็กกลับมาอยู่ในการครอบครองของเขาได้ใหม่ด้วยกับการอากัดนิกะและก็สินสอดใหม่ นะตอลักบายเอ็นเล็ก นะ ตอลักบายเล็กก็คือการตอลักที่ หย่ากับภรรยาก่อนที่จะมี ร่วมหลับนอนฉันสามีภรรยาด้วยกัน ทีนี้มาในเรื่องของการตอลักแบบบาเอ็นใหญ่ ไปกันใหญ่นั่นก็คือไม่อนุญาตที่จะให้กลับไป กลับไปมีความสัมพันธ์กับฉันสามีภรรยาเหมือนเดิมยกเว้นว่าจะต้องให้ภรรยาเนี่ยไปนิกะห์กับสามีคนใหม่นะ แล้วก็ให้หย่าเสียก่อนนะ และดังนั้นระวังให้ดีในเรื่องของจินอบูตอหรือว่าเจ๊กตาบอด ไปจ้างคนคนหนึ่งหรือว่าไปบอกไปตกลงกับผู้ชายคนหนึ่งว่าให้ไปนิกะห์กับภรรยา นะแล้วก็หย่า เพื่อที่ตัวเองจะได้กลับไปคืนดีกับภรรยานะอันนี้ถือว่าเป็นบาป และที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าฟาอินตัลละกะฮาฟะลาตะฮิลลุละฮูมินบะดุฮัตตาตันกิฮะ ตันกิฮะซาวจันฆอยเราะห์ ถ้าหากว่าเขาเนี่ยได้หย่ากับนางอีกก็คือการหย่าครั้งที่สามนางก็ไม่เป็นที่อนุมัติให้แก่เขาหลังจากนั้นจนกว่าจะแต่งงานกับสามีอื่นนอกจากเขานะ นะ ทีนี้มาอีกประเด็นหนึ่งนะครับการหย่าสามตอลากในการพูดครั้งเดียว อันนี้มันเดี๋ยวมันจะมีอยู่ใน อี พี หน้านะก็คือเป็นหนึ่งในการหย่า อี พี หน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีเรื่องของการหย่าที่เป็น สุนนะห์และการหย่าที่เป็นบิดอะห์ การหย่า จำนวนตอลากนะฮะเมื่อสามีได้มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของเขาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะ หย่านางสามครั้งนะ ทีนี้บรรดานักวิชาการเนี่ยนะ เป็น ได้มีมติสอดคล้องมติเอกฉันท์นะ การหย่าแบบครั้งเดียวสามตอลากเนี่ยก็คือฉันหย่าเธอสามตอลากหรือฉันหย่าเธอฉันหย่าเธอฉันหย่าเธอโดยการพูดในวาระเดียวนักวิชาการเนี่ยมีความเห็นขัดแย้งกัน ว่าจะตกตอลากกี่ตอลาก บางคนบอกว่าตกหนึ่งตอลาก บางส่วนบอกว่าตกสามตอลาก แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นมติเอกฉันท์เป็นอิจมะของบรรดานักวิชาการเลยนั่นก็คือการหย่าครั้งเดียวสามตอลากเนี่ยเป็นตอลากที่ฮารอม ต้องห้าม เป็นการตอลากที่ต้องห้ามนะ บรรดานักปราชญ์เนี่ยได้มีมติเห็นพ้องต้องกันเลยว่าเป็นที่ต้องห้ามเป็นที่ฮารอมแก่สามีที่จะหย่าภรรยาของเขาสามตอลากด้วยกับคำพูดหย่าเพียงครั้งเดียว หรือพูดหลายคำต่อเนื่องกันในช่วงที่นางปลอดประจำเดือนนะ พวกเขาได้อ้างเหตุผลว่าเมื่อเขาได้หย่านางสามตอลากแล้วเนี่ยประตูแห่งการคิดทบทวนยับยั้งชั่งใจ หรือคิดทบทวนว่าจะกลับมาคืนดีกันหรือไม่เนี่ย มันได้ถูกปิดไปแล้ว คือไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันแล้วอันนี้คือทัศนะของนักวิชาการนะ และนอกจากนั้นก็เป็นการค้านกับบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเพราะเราบอกว่าอย่างไรอัตตอลากุมัรรอตานการหย่าเนี่ยมีสองครั้งการหย่าที่สามารถกลับไปคืนดีกันเนี่ยได้มีสองครั้งดังนั้นคนที่หย่าครั้งเดียวสามตอลากเนี่ยบรรดานักวิชาการจึงเห็นว่าเป็นการหย่าที่ค้านกับบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอิหม่ามนะซาอีนะฮะท่านอิหม่ามนะซาอีเนี่ยท่านได้บันทึก นะ รายงานโดยมะห์มูดอิบนุลบีดว่าเราได้เล่าให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงชายคนหนึ่งที่ได้หย่าภรรยาของเขาเนี่ยสามตอลากเลย นะ ท่านนบีได้ลุกขึ้นด้วยกับความโกรธและท่านได้กล่าวว่า อายุอายุลอาบูบิกิตาบิลลาฮิวะอานะบัยนะอัซฮุรกุม เขาเนี่ยจะล้อเล่นทำล้อเล่นกับบทบัญญัติกับคัมภีร์ของอัลลอฮ์อย่างนั้นหรือทั้งทั้งที่ฉันเนี่ยยังอยู่ในหมู่พวกเจ้า จนกระทั่งชายคนหนึ่งก็ได้ยืนขึ้นว่าและกล่าวว่ายาทรอซูยารอซูลุลลอฮ์นะจะให้ฉันเนี่ยไปฆ่าเขาหรือเปล่า นะ อันเนี้ยท่านอิบนุกอยยิมได้กล่าวไว้หนังสืออ่า อันยี อิกอซะตุลละฟานว่าท่านได้ถือว่าเขาคนนั้นเนี่ยทำล้อเล่นกับคัมภีร์ของอัลลอฮ์ก็คือการหย่าครั้งเดียวสามตอลากในคราวเดียวเนี่ยคือการล้อเล่นกับคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ดังนั้นการหย่าที่ถูกต้องเนี่ยนั่นก็คือการหย่า คือการหย่าที่สามารถที่จะกลับไปคืนดีกันได้มีสองครั้งหย่าครั้งที่หนึ่งและอัลลอฮ์ให้โอกาสในการคิดทบทวนว่าจะกลับไปคืนดีกันหรือไม่ถ้าคืนดีก็คือกลับไปคืนดีกันในช่วงของอิดดะห์แต่ถ้าหมดอิดดะห์แล้วไม่ประสงค์จะคืนดีก็ปล่อยให้นางเป็นอิสระนะการหย่าครั้งที่หนึ่งและหย่าครั้งที่สองนะส่วนการหย่าในครั้งที่สามเนี่ยนะก็ไม่มีโอกาสหมดสิทธิ์แล้วในการที่จะกลับไปคืนดีกันดังนั้นนี่คือการหย่าตามบทบัญญัติของอิสลามอัลลอฮ์เปิดโอกาสดังนั้นเราจะต้องทำตามบทบัญญัติของอัลลอฮ์ด้วยคือการหย่าทีละครั้งทีละครั้งทีละครั้งนะ นะเพื่อที่จะให้ได้มีเวลาในการคิดและทบทวนนะว่าที่สิ่งที่หย่าไปนั้นเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าและต้องการที่จะอยู่กับนางหรือไม่นะก็ อี พี นี้นะครับฝากกับพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์